และเที่ยวครับ วัดถ้ำเชียงดาว
วันนี้เราก็มาเที่ยววัดถ้ำเชียงดาวกันนะคะ วัดถ้ำเชียงดาวอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่ใครมาเที่ยวเชียงดาวต้องแวะไหว้ขอพร และชมถ้ำเชียงดาวค่ะ ทางเข้าถ้ำก็จะมีบ่อปลาที่มีน้ำไหลมาจากถ้ำ น้ำใสมากค่ะ มีปลาสวยงามให้เราได้ชมกันค่ะ วัดจะเป็นสไตล์ล้านนาค่ะ ก็จะมีค่าเที่ยวชมถ้ำคนละ ยี่สิบ บาทนะคะ ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปให้สักการะขอพรค่ะ
จ่าย จ่ายค่าเข้าถ้ำแล้วก็ไปเข้าถ้ำกันครับ
พอเดินเข้าไปถึงในถ้ำก็จะมีทางแยกสองทาง ซึ่งทางที่มีไฟเป็นทางไปไหว้พระนอนค่ะ ทางนี้เราสามารถเดินเข้าไปเองได้นะคะ และอีกทางก็จะเป็นทางไปถ้ำลับแลนะคะ ทางนี้จะมีค่าตะเกียงนำทาง สองร้อย บาทต่อกลุ่มค่ะ หนึ่งกลุ่มจะมีห้าคนค่ะ จะมีพี่ไกด์พาเราชมถ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ เคยมาเที่ยวถ้ำเชียงดาวไหมคะไม่เคยตรงนี้ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ
ไม่เคยครับ
ตรงนี้จะเป็นทางแยกสองเส้นทางค่ะ ตรงนี้แยกซ้ายมือเป็นถ้ำม้าถ้ำลับแลจุดนี้ถ่ายทำของรายการทีวีเจ้า ข้างในก็จะมีหินงอกออกมารูปช้างม้าสิงโตสนามกีฬา ถ้าคุณคุณขึ้นด้านนี้เที่ยวได้สามถ้ำใหญ่นะคะเราจะมีทางด่วนลงตรงนี้ได้เลย ไปกราบไหว้หลวงปู่มั่นองค์หลวงปู่ฤาษีตาไฟด้านใน แต่ถ้ำนี้เราขึ้นประมาณ ยี่สิบ กว่าขั้นข้างในเป็นลานกว้างเจ้าก็จะมีไกด์แม่บ้านนะคะพาเราเที่ยวชมเนาะเป็นถ้ำเอกลักษณ์เป็นถ้ำแยก ก็เช่าตะเกียงเข้าไปคุมของคุณหนึ่งดวงก็สองร้อยบาท สนใจไปชมดูไหมคะ สิบห้า นาทีเองค่ะ ขึ้นด้านนี้เราเดินตรงนี้ได้เลย
ไปไหม
มีทางด่วน ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อคุณออกมาทางเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวบำรุงค่าตะเกียงตรงนี้นะคะสองร้อยบาท
อันนี้คือทางออก
ครับ ผมถ่ายวิดีโอนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะ
มาแล้วต้องไป
มาแล้วต้องไป มาตั้งไกล
มาไกลมาก
ผมมาจากโคราช
มาจากที่ไหนคะ
โคราชค่ะ
โคราชครับ
โอ้ค่ะฝนตกไหมคะ
โคราชก็ตกเหมือนกัน
โคราชฝนตกอยู่ครับ
ค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ เป็นค่าตะเกียงบำรุงทางวัดนะคะเนาะสองร้อยบาทนะคะ ไกด์เราเป็นอาสาสมัครแม่บ้านกัน อันนี้อยู่ที่คณะของคุณคุณค่ะ มีเราเพิ่มเติมไกด์อยู่
ครับ
เชิญค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีทางด่วนขากลับนะคะ
อืม
ถ้ำลับแล เราทำไม่หมด ทีนี้ระวังหัว หัวชน เพราะว่าถ้าหัวชนหินถ้าหินแตกทางวัดจะตัดค่ะ
หัวเรือหินหักจะแตก
แต่ถ้าหัวแตกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปรับแอนตาซินช่องแปด
ครับ
พี่ไกด์จะพาเราเดินชมถ้ำและไหว้ขอพรพระ
ค่ะ
และพาเดินชม
เที่ยวหลายที่ได้ยังคะ
หินลูกต่างๆ
วันนี้เป็นวันที่สามค่ะ
อาพังแล้วสองคืน ถ้ำเชียงดาวถ้ำที่หลวงปู่มั่น มาเดินธุดงค์ บริเวณห้องโถงโล่งกว้างตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นท้องพระโรง ท้องพระโรงเทวดาค่ะ ที่พักของเทวดา มาถึงตรงนี้เราประกาศหลวงปู่มั่นก่อนนะคะ
เธอ
ก่อนท่านมาเดินดงธุดงค์ถ้ำเชียงดาว มานั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้ค่ะ
เราก็มาไหว้ขอพรหลวงปู่มั่นกันค่ะ
มีองค์แรกนะคะ องค์ที่ท่านปูเสือไว้ตรงนี้ คือแนะนำก่อนเนาะ ที่เราจะเข้าตรงนี้เป็นประตูที่หนึ่งในถ้ำจะมีทางเข้าสามประตูนี้ประตูแรก เขาเรียกประตูสารวันเตี้ยลง
อ่าระวันเตี้ยเลย
ต้องหัวนะคะ อันนี้นะคะมีน้ำหยดลงมาจากบนดอย ดอยเชียงดาว อันนี้หินออกมาคล้ายๆเหมือนม้าค่ะ หินงอกขึ้นมานะคะธรรมชาติสะโพกนี้คล้ายม้าค่ะส่วนหัวเหมือนแมวน้ำ นี่เป็นหินออกมาเหมือนม้า ระวังลื่นค่ะ ซ้ายมือตรงนี้หินย้อยดอกบัวเป็นดอกบัวตูมบัวคว่ำค่ะ เป็นกลับหัวนะคะดอกบัว ระวังลื่นค่ะ นี้ระวังหัว ที่นี่จะเป็นจุดแรกเขาเรียกว่าพญาสิงโตสิงโตนำโชคตรงนี้หัวลำตัวหางค่ะ ข้างคาวนะคะ
มันมีค้างคาวด้วยนะครับ
ข้างคาวนี้จะอยู่ช่วงฝนนะคะหน้าหนาวไม่มีค่ะ ช่วงในพรรษา ตอนเย็นหัวค่ำออกจากถ้ำไป ออกหากินผลไม้ค่ะ
ครับ
ไปอยู่ที่เดิม ส่วนห้องโถงใหญ่ตรงนี้ค่ะเขาเรียกสนามกีฬา สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเทวดาค่ะ สนามกีฬาของเทวดา เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนนะคะเป็นหินงอกย้อย เป็น นะคะจะขอบมารวมกันตรงนี้ค่ะ ที่เรายืนตรงนี้นะคะเราอยู่ใต้ดอยหลวงเชียงดาวค่ะดอยสูงสูงนะคะ
ครับ
เป็นใต้ดอยเชียงดาวค่ะ
มากนะครับ วันธรรมดานักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็แบบนี้ค่ะ ก็จะมีช่วงวันหยุดค่ะ
วันหยุดจะเยอะใช่ไหม
ค่ะอันนี้ช้างช้างนอนลูกงวง หัวตาลำตัวขาแค่ช้างนอนตายค่ะ เป็นช้างนอนเป็นลักษณะช้างธรรมชาติ นี่นะคะ ตรงนี้เรียกว่าช้างเอราวัณค่ะช้างสามเสียน มีสามงวงสามหัวหนึ่งสองสาม เป็นพ่อช้างเอราวัณ ที่ยืนข้างหน้าคือตรงนี้คือช้างน้อยลูกช้างค่ะ ช้างน้อยตัวนี้ที่ตายเป็นแม่
ครับ
เพราะแม่ตายทิ้งตัวไม่โตไม่ได้กินนมค่ะ เมื่อกี้ประตูที่หนึ่งตอนนี้เราเข้าประตูที่สองประตูที่สองว่าทิ้งบาปตรงนี้เอาบุญกลับบ้าน
ครับ
ประตูชำระบาปไถ่บาป แต่ทางโน้นไปได้นี่เดินไปทางลำตูค่ะรู้จักลำตูไหมคะ
ไม่รู้จัก
ลำตูนี่ไปไม่ได้รูตันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
รู้จัก
ระวังลื่นนะคะ ลำตูค่ะ อันนี้ประตูไถ่บาปมีบุญมุดได้ค่ะระวังหัวก้มทีละคนนะคะเดี๋ยวป้ารอบไปก่อนย้อนไปออกมาค่ะ
ประตูตัด
ก้มหัวนี่นะคะ เดินสองไปให้ค่ะ
อืม มืดตึ๊บ
ก้มหัวต่ำๆหัวชนหินค่ะ
มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นครับ
ก้มนิดกว่าก้มนิด
มีการลอดถ้ำช่องเล็กๆเราตื่นเต้นมากค่ะ
ด้านหน้าตรงนี้เรียกน้ำตกสาริกาตอนนี้เป็นกายผาลาบไม่มีน้ำ ถ้าเห็นน้ำไหลลงมาหน้าฝนตกเยอะๆไหลลงมาเป็นน้ำเริ่มอยู่แล้วค่ะ บ่อ บ่อแอ่งน้ำมันน้ำหยดมาจากข้างบน น้ำหยดลงมาเป็นบ่อค่ะ ตรงนี้เดินง่ายๆนะคะเดินที่ผ่านมาเดินยากเพราะน้ำบางถ้ำจะมีน้ำท่วม ด้านล่างตรงนี้เป็นองค์พญานาคเป็นนาคบกลำตัวอยู่ใต้ดินค่ะเดี๋ยวจะเสียนขึ้นมาเป็นองค์พญานาค ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ถ้ำเชียงดาวค่ะนี่คือดอกบัว บัวบานบัวคว่ำค่ะ แล้วก็เราเราเราเที่ยวต่อด้านในนะคะ อันนี้เราเข้าถ้ำที่สาม ถ้ำที่สามถ้ำลับแลถ้ำลอดยาวห้าเมตรนะคะ หัวค่ะ
เราต้องย้อนกลับมาหรือว่าออก
ไม่ค่ะเราออกด้านหน้านี่จะจะไม่ย้อนมาหรอกค่ะ
อ๋อ ครับ <laughs> มีทางด่วนไหมครับ
ข้างหน้ามีทางด่วนให้ลง เจ้า
ต้องเสียค่าทางด่วนไหม
ไม่ได้เสียค่ะ
พูดระวัง
ก้มหัวเจ้า ตั้งรับแรง
ได้ไหม
มานี่จับ อันที่สองตัวเราข้ามมันเรียกงูหินเจ้าพญางู ที่ขวางปากทางถ้ำรับไว้และในไว้ค่ะ
ไม่เหมือนงูจริงๆนะ
อืม
อันนี้ใช่ไหมพญางู
ค่ะ
สองตัว
งูหินเจ้า
อืม
ที่เราเดินกันตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นครึ่งทางอยู่ค่ะเป็น ครึ่งทาง แต่ทางนี้จะเป็นทางลง ทางออกจากข้างล่างเป็นหางนอกถ้ำเส้นทางนี้เราไปเที่ยวต่ออีกสามร้อยเมตรเดินเข้าไปสู่ทางเข้าย้อนออกตรงนี้ค่ะ
ดีมากตัดสินใจเข้ามา
ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นม่านกลีบเรียกม่านเทวดาเป็นกลีบลงมาค่ะ เป็นผ้าม่าน แต่ตรงนี้ถ้าหินงอกออกใหม่นะคะเพราะว่าเราถ้าปิดไฟมันไม่งอกค่ะ ไม่ปิดเพราะว่าไม่ปิดไฟ หินงอกใหม่ๆ หินก้อนไหนที่มีไฟฟ้ามันไม่งอก ทางลงก็ไปข้างหน้ามีเหวลึกเลยเป็นทางลำเตาลันตูเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะลันตู
ดูตัน
ที่สององค์ขาวที่นั่งคู่สูงสูงนางฟ้ากับเทวดา ฟ้าส่วนด้านหน้าที่ผ้าผูกไว้ เป็นหินคล้ายๆหินพระพุทธรูปพนมมือค่ะ นี่ศาลหลักเมือง ด้านบนตรงนี้เขาเรียกน้ำตกไทรย้อยต้นไทรค่ะเป็นม่านไทรย้อยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหินค่ะปอดช้างช้างตัวที่นอนตายปอดอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่สองเล่มข้างหน้าเป็นหินเชิงเทียนเทียนคู่ที่ย้อยด้านบนควันเทียนค่ะ อันนี้ก็ ความจะชนกันนะคะ อีกสองร้อยปี ชนแล้วก็มาดูอีกครั้งนะคะ
จะได้
จะได้มาไหมครับถ้าสองร้อยปี
อันนี้หิน หาธรรมดินค่ะ เคยได้ยินหาธรรมดินไหมคะ
ไม่เคยครับ
หินธรรมดา
ครับผม
มีชื่อ
เนี่ยเล่นมุกเก่งเลย
ตรงนี้หินมือยักษ์ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกหินมะละกอมะละกอพันธุ์นี้ก็เรียกพันธุ์โกโก้ ตอนนี้อยู่ถ้ำนานเทศแต่กินไม่ได้เพราะมันแข็ง
ครับ
ตรงนี้เป็นหินคอขาที่ออกที่ออกสแตมปีสามห้าถ้ำเชียงดาว ก็เลยเห็นสำลีปุยฝ้ายค่ะ
โอ้ยสวยมาก
ค่ะสำลี น้ำหยดตลอดปีค่ะ หินก้อนไหนที่มีน้ำหยดจะมันงอกลงเรื่อยๆแต่มันไม่ตายนะคะ มีน้ำหยดทุกวันนี้ค่ะ
สวยเนาะ
อืม
ถ้าน้ำแห้งมีประกายเพชรขึ้นค่ะ ถ้าน้ำแห้งนะคะมีประกายเพชรทั้งก้อนค่ะ
ว้าว
น้ำก็จะเต็มบ่อข้างล่าง แต่เป็นหน้าฝนเท่านั้นถ้าแล้งไม่มี ตอนนี้เราอยู่ใต้ดอยเชียงดาวกันนะคะเมืองหลวง เดินต่อได้เลย ที่หินอยู่ตามมือฝน มีงอกใหม่ๆ หินงอกใหม่ๆ มาถึงตรงนี้เรามาถามองค์ปู่ฤาษีพาไปหน้าที่การงานการเดินทาง เป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำเชียงดาวค่ะ ธุรกิจทุกอย่างขององค์ได้ค้าขายนะคะ การรุ่งเรือง
เราก็มาไหว้ขอพรปู่ฤาษีกันค่ะ
จะได้รางวัลนะคะแต่เราลืม ลืมป้านะคะ
ครับผม
จะได้รางวัลจากถ้ำเชียงดาวไป เมื่อกี้เรามุ่งมาทางโน้นนะคะแต่ทางลับแลตอนนี้เราไม่ออกออกทางใหม่ เป็นทางด่วนนะคะ
ลองดู
ทางด่วนตรงนี้ลงข้างล่างยี่สิบเมตร เป็นชันหน่อยนะคะข้างในไม่มีแล้วก็นี้จะเราเกาะ ลงช้าๆเป็นบันไดถ้าลงไวๆเป็นสไลเดอร์ค่ะ สไลเดอร์ลงมานะคะป้าขออย่าลืมห้ามถีบป้าน้องๆ ไปกั้นไว้นะ ทางด่วน ถ้าเป็นหน้าเทศกาลรถติดหน่อยนะช้า ตอนนี้ว่างค่ะ ทำเหมือนลูกคือป้าออกย้อนไปให้นะเจ้า เดี๋ยวป้าย้อนไปให้น้องค่ะ
อุ้ย
ทำสไลเดอร์ลงมาถีบป้านะ
มองไม่เห็น
โอเค
ด้วยความ
ระวังน้ำหยดลงนะ
ตอนลงทางด่วน บันไดคือชันมากค่ะ ต้องค่อยๆลงแถมมืดมากด้วยค่ะ
ช่วงนี้น้ำหยดตลอดแต่ข้างล่างนะคะ ปีที่ผ่านมาบริเวณที่เราลงมีน้ำท่วมแต่ปีนี้ยังไม่ท่วมมันไม่แน่ค่ะฝนตกเยอะก็จะท่วมอยู่ น้ำลงมาจากเขาในถ้ำ ที่แหลมๆนะคะตรงข้างล่างนี่ระวังหัว เขาตั้งชื่อว่าขวานฟ้าหน้าดำค่ะ
ครับ
ถ้าหัวตำหน้าแดงหรือว่าหน้ามืดค่ะ
หัวต่ำเด็ก
จ้ะ ที่น้ำหยดลงมาตรงนี้หินงอกลงเลยลูกเรียกหอยน้ำยิ้มลูก
กินน้ำย้อย
ค่ะ รับมุกทันหรือยัง
ครับทันแล้วครับ
หอยน้ำยิ้มหินน้ำย้อย ทำตู
รันตูใช่ไหมครับ
ค่ะทำตูก็คือรูตัง
ใช่
ตอนที่เราออกประตูสองเอียงนะคะเอียงซ้ายกับเอียงขวาค่ะเอียงซ้ายมีบุญวาสนาเอียงขวาหัวแตกค่ะ
<laughs> ยังสายแล้วกันถ้างั้น
ค่ะ
<laughs>
ถึงแล้วค่ะ
อันนู้นทางไปไหน
งวด รวยโตค่ะ แนะนำนะคะทางนี้เป็นถ้ำพระนอน ถ้ำที่มีไฟฟ้าเนาะเข้าไปเอาไฟก็เที่ยวกันได้มีไฟตลอดทาง เดินให้สูดไฟให้ออกตรงนี้ ถ้ำนี้มีเดินง่ายๆไม่มีรอด เข้าไปเองนะคะ
ครับ
แต่ป้าหมดหน้าที่ตรงนี้ค่ะนำเที่ยว
แล้วแล้วออกไปทางไหนครับ
ออกตรงนี้ค่ะ
ออกเดินลงไปก็ออกครับผม
ค่ะ ป้าไก่ก็หมดหน้าที่ตรงนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เราไปถ้ำพระนอนกันนะครับ
ทางไปไหว้พระนอนก็จะเดินง่ายค่ะ มีไฟตลอดทาง
ดีครับ ไปต่อใช่ไหม สุดแล้วแก
เดินมาอีกไม่ไกลก็มาถึงแล้วค่ะ
นี่ไงเธอ
พระนอนที่นี่จะมีความแปลกคือ พระจะนอนหงาย จะไม่นอนตะแคงเหมือนวัดอื่นทั่วไปค่ะ เราไหว้ขอพรกันนะคะ
ก็เริ่มเหมือนหัวแล้ว เราไม่มีหน้ามาเลย ไป กลับ
ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาเที่ยววัดถ้ำหลวงเชียงดาวกันนะคะ วัดสวย สงบ ธรรมชาติร่มรื่นดีค่ะ
วัดถ้ำเชียงดาวครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มานะเที่ยว ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ